เมื่อวานนี้ที่สนามหลวงมีประชาชนเดินทางไปแสดงความอาลัยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกันอย่างเนืองแน่นครับและที่ขาดไม่ได้คือพลังของจิตอาสาเช่นเดียวกับคุณลุงอายุ 60 ปีท่านนี้ที่มาพร้อมกาแฟดำสูตรเข้มๆเต็มๆถุงไร้นมไร้น้ำตาลแจกจ่ายให้สดชื่นแต่สังเกตชุดของคุณลุงจิตอาสาให้ดีๆสูทของคุณลุงนั้นเด่นสะดุดตาประชาชนเหลือเกิน
หมุนตัวหน่อยหมุนตัว เออ ชุดถูกระเบียบ
มาแบบ all in one เสื้อแขนยาวสกรีนลายสูททับเสื้อเชิ้ตขาวพร้อมเนคไทครบจบในตัวเดียวใส่ง่ายใส่ไวไม่ต้องรีด
มันเป็นชุดนิยมของผมอยู่แล้วผมหลานจัดให้
อ่า อ่า
บอกปู่ต้องใส่แบบนี้เขาแอปมาจากไหนไม่รู้นะแอปมาให้หลายตัวมีโบตรงนี้ด้วยแล้วก็มีเนคไท
เออ โอ้ก็คือใส่แบบนี้ทุกวันเลย
ใส่อย่างนี้ทุกวันครับ
มีกี่ตัวมีกี่ตัวเออ
3-4 ตัว
อันนี้คือถูกระเบียบใช่ไหมเพราะว่าใส่สูทผูกไท
เมื่อกี้ลงไปถามแล้วก็บอกไม่เป็นไรถูกระเบียบ
อ๋อถือว่าถูกระเบียบอ๋ออ่า
ถูกต้องครับถามข้างล่างแล้วเดิน survey แล้ว
หลานรักจัดมาให้ถูกใจสูทพิมพ์ลายใจอาสาถึงสูทจะดูไม่จริงจังแต่ตั้งใจมาทำดีจริงๆสังคมต้องการคนแบบนี้แหละหล่อทั้งชุดหล่อทั้งหัวใจ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ